โอเคครับ ต่อจากนี้เป็นการรีวิวฟีเจอร์ free spin ของเกมกิมจินะ สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาคือมีตัวคูณและการล็อกสัญลักษณ์นะคุณผู้ชม เนี่ยคุณผู้ชมเห็นแสงไฟกลางเพานี้ไหม คือทุกครั้งที่มันลงมามันจะลงมาเป็นคู่นะครับ แต่ตอนนี้วืดสะบัดคุณผู้ชม โอเคมาเป็นกิมจิก่อนนะ เปลี่ยนเป็นกรอบทองไปลูก สวยได้เป็น Q โอเค เก็บคูณ2มาก่อนแล้วมี Y รอเชื่อม สวยๆคุณผู้ชม ฝับแถวหนึ่งหายหมดแน่นอน เก็บคูณ3มาก่อน combo ต่อไปว่าไงวืดโอเค เก็บแบบเนียนๆมาก่อนที่356นะ โอเคครับมาเป็น K กับ Q นะ คิดนานจัง โอเคมาเป็นไก่ยังไง โอ้วืด ฮึบมาเป็นตัว A คูณ5ครับ โบะเข้าไป540มีอะไรมาต่อไหมโอเค แตกแรกของเราขึ้นแล้วนะครับคุณผู้ชม ถือว่าโอเคเลยนะครับ แตกไม่ยากนะเกมนี้ เก็บมาอีก540กับการ bet แค่20สวยพี่สวย รู้งี้น่าจะ bet เยอะกว่านี้สักเอ้ยโอ้โหคุณผู้ชมช็อตเมื่อกี้ A กับ J เต็มแผง ถั่วงอกทำ combo แน่นอนแล้วยังไงกิมจิ โอ้โหสวย ตัวคูณเด้งขึ้นไม่หยุดคุณผู้ชม อะไรมาต่อ อึดโอ้โห เสียดาย Y ตัวเมื่อกี้คุณผู้ชม เป็นเรื่องน่าเศร้ามี Y แต่ไม่ได้ใช้นะ เก็บ super mega win มาก่อน 1,506 นะอุ้ยแต่เสียดายช็อตเมื่อกี้มากคุณผู้ชม ช็อตล้างกระดานอ่ะเมื่อกี้ มาขอช็อตแบบเมื่อกี้อีกทีนึงได้ไหม เก็บคูณ9เข้าไปโบะ18ยังไง อ๋อโอเค2หมุนสุดท้าย ฟีเจอร์ทำงานไปลูก โอเคได้เป็น A อยู่นะ ตัวคูณมากมายเหลือเกินเก็บมา640ไข่ดาวมาต่อ โอ้โห เก็บมาอีก 1,100 แล้วยังไงต่อ Q โอ้โหคุณผู้ชมเพิ่งเห็น Q กับ K ล้างกระดานอีกแล้วนะ ยังไงต่อ J กับไก่ตุ๋นโอ้โห ไหลดีเหลือเกิน J มาต่ออีก <laughs> เฮ้ยไหลโคตรดีคุณผู้ชมอ้าวจบแล้วนะช็อตเมื่อกี้ไม่รู้ว่าได้ไปเท่าไหร่นะแต่บันเทิงแน่นอนปรบมือรอ super mega win 3,342 เกมโคตรดี โอเคครับคุณผู้ชมมารวบยอดกันดีกว่า ในวันนี้เราหมุนกันทีละ20นะ แต่ได้กลับมาเท่าไหร่ 5,790 คุ้ม